สำหรับพบกันครั้งนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของนักเรียนในหน้า 116 มาดูกันเลยค่ะ เป็นโจทย์ปัญหานะคะเกี่ยวกับการหาพื้นที่ความยาวรอบรูปของวงกลม เริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ ฐานดินรูปวงกลมที่ใช้ปลูกต้นไม้มีรัศมียาว 3.5 เมตร ฐานดินมีความยาวรอบรูปกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือความยาวรอบรูปซึ่งเป็นรูปวงกลม แล้วก็รัศมียาว 3.5 เมตร นักเรียนจะต้องใช้สูตรอย่างไร ใช้สูตรอะไรคะนักเรียน มาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้สูตรในการหาความยาวรอบรูปฐานดิน คือ2 พาย r 2 คูณค่าพาย 3.14 แล้วก็คูณกับ r ก็คือความยาวของเส้นรัศมีนะคะบรรทัดต่อไปเราจะแทนค่าเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย2 คูณ 3.14 แล้วก็คูณกับ 3.5 นะคะ แทนค่าตามสูตรเลยค่ะนักเรียนลองคิดคำนวณดูนะคะ ว่าความยาวรอบฐานดิน มีความยาวกี่เมตร เท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือ 21.98 เมตร ถูกต้องไหมคะมาสรุปคำตอบค่ะ สรุปว่า ฐานดินมีความยาวรอบรูป 21.98 เมตรนะคะสำหรับข้อที่ 2 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะ แก้วน้ำสองใบ แล้วก็ที่ปากแก้วจะเป็นรูปวงกลมนะคะมาดูเลยค่ะว่าโจทย์กำหนดรัศมีให้เท่าไหร่นะคะ รัศมีของปากแก้วรูปใบหนึ่งนะคะ ยาว 3.7 เซนติเมตร และอีกใบหนึ่งก็ยาว 4.5 เซนติเมตรตามลำดับ ความยาวรอบรูปของปากแก้วทั้งสองใบต่างกันกี่เซนติเมตร ข้อนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใดคะนักเรียน เกี่ยวข้องกับความยาวรอบรูปวงกลมใช่ไหมคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหาความยาวรอบรูปของปากแก้วทีละใบนะคะ เริ่มจากนะคะ ความยาวรอบรูปของปากแก้วที่มีรัศมี 3.7 เซนติเมตรนักเรียนเราจะใช้สูตรเช่นเดียวกับข้อที่ 1 นะคะ คือ2 พาย r เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็จะได้ 2 คูณพายคูณ r ก็คือ 2 คูณ 3.14 แล้วก็คูณกับ 3.7 นะคะนักเรียนคิดคำนวณเลยค่ะ เอาละค่ะสรุปกันนะคะ ความยาวรอบรูปของปากแก้วที่มีรัศมี 3.7 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 23.236 เซนติเมตรนะคะ มีทศนิยม 3 ตำแหน่งเพราะว่าตัวที่เรานำมาคูณกันก็จะมีทศนิยมรวมกัน 3 ตำแหน่งนะคะถูกต้องค่ะ ต่อไปก็จะมาหาความยาวรอบรูปของปากแก้วที่มีรัศมี 4.5 เซนติเมตรนะคะ เอาละค่ะเราก็จะใช้สูตรเดียวกันก็คือ 2 พาย r เพราะฉะนั้นแทนค่าก็จะได้เท่ากับ2คูณ 3.14 คูณ 4.5 นักเรียนคิดคำนวณได้เลยค่ะ ได้นะคะความยาวรอบรูปของปากแก้วที่มีรัศมี 4.5 เซนติเมตรจะเท่ากับ 28.26 เซนติเมตรนะคะนักเรียนจะเห็นว่า นะคะ 28.26 เป็นจำนวนที่มากกว่า 23.236 เซนติเมตรเพราะว่าอะไรเพราะว่าปากแก้วมีรัศมี ยาวกว่า ของอีก ที่มีรัศมี 3.7 นะคะเพราะฉะนั้นความยาวรอบปากแก้วก็ต้อง ยาวกว่ามากกว่า ทีนี้ทำอย่างไรคะ ถึงจะได้คำตอบเราจะต้องเอาความยาว รอบปากแก้วทั้งสองใบมาทำวิธีการลบนะคะจะได้รู้ว่า มีความยาวรอบรูปของปากแก้วนั้นมีความยาวต่างกันกี่เซนติเมตร นักเรียนลองลบดูกันนะคะ ได้หรือยังคะได้แล้วนะคะสรุปคำตอบค่ะ ความยาวรอบรูปของปากแก้วต่างกันนักเรียนก็เอาจำนวน 28.26 เป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็ลบด้วย 23.236 ก็จะได้คำตอบว่าต่างกันกี่เซนติเมตรนะคะ คำตอบก็คือ 5.024 เซนติเมตรนะคะ ความยาวรอบรูปของปากแก้วทั้งสองใบต่างกัน 5.024 เซนติเมตรค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ล้อรถจักรยานทั้งสองล้อ มีขนาดเท่ากันนะคะ ล้อหน้าล้อหลังนี่เท่ากัน โจทย์กำหนดว่าเมื่อวัดความยาวรอบรูปของขอบล้อขอบล้อเป็นรูปวงกลมนะคะ แต่ละวง จะได้ 125.6 เซนติเมตร รัศมีของล้อรถจักรยานแต่ละวงยาวกี่เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือ รัศมีของล้อรถจักรยานแต่ละวงนะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือความยาวรอบรูปของขอบล้อนั่นเอง นะคะ คือ 125.6 เซนติเมตรนักเรียนคะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของสูตรกันก่อนว่า ความยาวรอบรูปของขอบล้อเนี่ย มันจะคิดได้จาก2 พาย r หรือ2คูณพายคูณ r นะคะ ทีนี้จากความสัมพันธ์ตรงนี้ ถ้าเราอยากรู้รัศมีของ ขอบล้อนะคะ เราก็จะเขียนความสัมพันธ์ตรงนี้ใหม่เป็นรัศมี r นะคะ r คือความยาวรัศมีนะคะ เท่ากับความยาวรอบรูปของขอบล้อ หารด้วย2พายนะคะ เราจะได้ความสัมพันธ์ในรูปของรัศมีเท่ากับความยาวรอบรูปของขอบล้อหารด้วย2คูณพายนะคะเอาละค่ะ ทีนี้ทำอย่างไรต่อคะ นักเรียนก็ ต้องแทนค่านะคะ เพื่อหารัศมีนะคะ ตัว r เนี่ยคือรัศมี แทนค่าได้เท่ากับ 125.6 หารด้วย 2 คูณพายก็จะมีหน้าตาหรือประโยคสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ค่ะ พายเราใช้ 3.14 เมื่อคูณกับ 2 ก็จะเป็น เท่าไหร่คะ 6.28 นะคะ แล้วก็ ตัวตั้งคือ 125.6 หารด้วย 6.28 นักเรียนลงมือคิดคำนวณเลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียน สำหรับการคิดคำนวณเมื่อตัวหารเป็นทศนิยมนะคะ มีหลักว่าจะต้อง เขียนหรือเปลี่ยนตัวหารเนี่ยให้ได้จำนวนนับก่อน แล้วก็จะเลื่อนจุดวิธีลัดนะคะเราก็จะเลื่อนจุดไปทางขวา2ตัวเพื่อให้ได้จำนวนนับ628 เมื่อตัวหารเลื่อนไปทางขวา2ตำแหน่ง ตัวตั้งเราก็จะต้องเลื่อนไปทางขวา2ตำแหน่งหรือ2ตัวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ว่างอยู่ให้นักเรียนเติม0แล้วค่อยเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการปรับเปลี่ยนตัวหารและตัวตั้งแล้ว ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ r เท่ากับ 12,560 หารด้วย 628 นะคะ มาจากการปรับตัวหารให้เป็นจำนวนนับ แล้วเราก็ต้องปรับตัวตั้งด้วยนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนปรับแล้ว นักเรียนก็ไปหารกัน แล้วก็จะได้คำตอบค่ะ คำตอบก็คือ รัศมี ของขอบล้อจะเท่ากับ 20 เซนติเมตรนะคะ ถูกต้องไหมคะนักเรียนถูกต้องนะคะเราจะมาสรุปคำตอบนะคะว่าความยาวของขอบล้อเนี่ยนะคะถ้าขอบล้อมีความยาวรอบขอบล้อ 125.6 เซนติเมตรแสดงว่าจะมีรัศมียาว 20 เซนติเมตรนะคะโดยคิดจาก R เท่ากับความยาวรอบรูปขอบล้อหารด้วย2ไพก็จะได้คำตอบค่ะ สรุปนะคะรัศมีของล้อรถแต่ละวงนะคะยาว 20 เซนติเมตรมาดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะเป็นสวนดอกไม้วงกลมมีรัศมียาว 20 เมตรคนสวนปลูกต้นมะลิรอบขอบสวนดอกไม้เพียงครึ่งหนึ่ง เพียงครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปสวนดอกไม้อย่าลืมนะคะรอบรูปสวนดอกไม้เป็นรูปวงกลมถ้าปลูก ดอกไม้เพียงครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปสวนดอกไม้แสดงว่า ปลูกเป็นระยะทางครึ่งความยาวครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะและปลูกจำนวนกี่ต้นคะ ปลูกจำนวน40ต้นนะคะ ปลูกจำนวน40ต้น และแต่ละต้น ที่ปลูกจะต้องให้มีระยะห่างระหว่างต้นเท่ากันนะคะเพื่อความสวยงามจะต้องปลูกให้ห่างเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามนะคะมาดูสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ระยะห่างระหว่างต้นมะลิแต่ละต้นเป็นกี่เมตร ระยะห่างระหว่างต้นมะลิแต่ละต้นเป็นกี่เมตรนักเรียนคะวิธีคิดข้อนี้นักเรียนคิดว่าเราจะต้อง คิดคำนวณหาส่วนใดก่อนทราบไหมคะ เราต้องหาความยาวก่อนนะคะความยาวตรงส่วนที่เราจะปลูกต้นมะลินั่นเองซึ่งในโจทย์กำหนดว่าจะปลูกนะคะ ให้ได้ความยาวครึ่งหนึ่งของสวนดอกไม้เพราะฉะนั้นเราจะไปหาความยาวครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ การหาความยาวครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปของสวนดอกไม้ เราจะหาอย่างไร ถ้าหาความยาวรอบรูปวงกลม1วงเราจะหาจาก2 พาย r 2คูณพายคูณ r ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการหาความยาวครึ่งหนึ่งเราก็หารด้วย2นะคะอันนี้จะเป็นความยาว2 พาย r ทั้งหมดเลย ความยาวรอบรูปวงกลมถ้าเราต้องการครึ่งหนึ่งเราจะหารด้วย2นะคะหารด้วย2ทีนี้เมื่อเราหารด้วย2นักเรียนจะเห็นว่ามันสามารถตัดทอนกับ2ตัดทอนตัวนี้ได้นะคะเราก็ตัดทอนเลย เมื่อตัดทอนกันแล้วก็จะเป็นพายคูณ r นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าความยาวครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปสวนดอกไม้ที่เป็นวงกลมครึ่งหนึ่งก็คือคิดจากพายคูณรัศมีได้เลย นะคะคิดจากพายคูณรัศมีได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาแทนค่านะคะพาย 3.14 คูณความยาวรัศมี r นะคะก็คือ 20นักเรียนคำนวณเลยค่ะ ได้แล้วนะคะจะได้ความยาวครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปสวนดอกไม้คือความยาวเส้นโค้งครึ่งวงนั่นเองจะเท่ากับ 62.80 นะคะ 62.80 เมตรนะคะเอาละค่ะทีนี้ทำอย่างไรต่อ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือระยะห่างระหว่างต้นมะลิแต่ละต้น เพราะฉะนั้น เราปลูกต้นมะลิ 40 ต้นนักเรียนต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะปลูก 40 ต้นระยะห่างระหว่างต้น คุณครูขอเรียกเป็นช่วงนะคะ คุณครูจะเรียกเป็นช่วงถ้าเราปลูก 40 ต้น มันจะมีช่วง ห่างระหว่างต้นกี่ช่วงคะ ปลูก 40 ต้นจะมีระยะห่างระหว่างต้นเป็นช่วงเป็นช่วงกี่ช่วงคะ มาดูเลยนะคะ วิธีคิดก็คือ ถ้าปลูกต้นมะลิ 40 ต้นให้มีระยะห่างระหว่างต้นเท่ากันซึ่งจะมีระยะห่าง 39 ช่วงนั่นเอง คิดคำนวณอย่างไรคิดคำนวณจาก 40 ต้นลบ 1 นะคะมันจะมี 39 ช่วงนะคะต่อไปค่ะเมื่อเรารู้ว่าระยะ ทางหรือความยาวที่เราจะปลูกต้นมะลินั้นมีความยาว 62.80 เมตร แล้วเราต้องการทราบว่าระยะห่างระหว่างต้นมันห่างกัน กี่เมตรหรือเรียกง่ายๆว่าแต่ละช่วงห่างกี่เมตรใช่ไหมคะเราก็จะต้องนำ 62.80 ทำอย่างไรคะนักเรียน หารด้วย 39 ช่วง ก็จะรู้ว่าห่างกันช่วงละกี่เมตรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาแสดงการหารกันเลยนะคะ ก็จะได้ว่า ระยะห่างระหว่างต้นมะลิแต่ละต้น ก็คือ 62.80 หารด้วย 39 ช่วง ทีนี้นักเรียนลองหารดูนะคะมันจะไม่ลงตัวค่ะ คุณครูเลยใช้สัญลักษณ์การประมาณค่าหรือหาค่าประมาณขอให้นักเรียนหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะเหมือนที่คุณครูเคยสอนว่าจะต้องทำอย่างไรในการประมาณค่าทศนิยม2ตำแหน่ง นักเรียนลงมือคิดคำนวณได้เลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้แล้วนะคะเอาล่ะคำตอบก็คือจะได้ 1.61 เมตรนะคะประมาณแล้วได้ 1.61 เมตรนะคะ ตำแหน่งที่3เนี่ยมันไม่ถึง5เราตัดทิ้งเลย สรุปคำตอบกันค่ะดังนั้นระยะห่างระหว่างต้นมะลิแต่ละต้นก็เป็น 1.61 เมตรโดยค่าประมาณนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ แบบฝึกหัดในหน้านี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนติดตามในการทำแบบฝึกหัดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ